วันนี้เราจะพามาที่ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมนะครับ ซึ่งสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่นะครับจะได้มาตั้งที่ทำการชั่วคราว อยู่ที่นี่นะครับ เนื่องจากว่า ได้มีการ แบ่งส่วนราชการของสำนักพัฒนาแหล่งน้ำ ขนาดใหญ่ใหม่นะครับ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ซึ่งแต่เดิม มี หัวงานอยู่ที่ เขื่อนผาจุกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็จะต้องมารับผิดชอบพื้นที่ จังหวัดตากสุโขทัย กำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดแพร่นะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาหา ที่ตั้งสำนักงานแห่งใหม่แต่ตอนนี้ยัง ไม่ได้มีที่ตั้งสำนักงานแห่งใหม่ก็จะมาขอใช้ที่ ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมเป็นการชั่วคราวนะครับซึ่งทางสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ได้มาก่อสร้างไว้เพื่อที่จะส่งมอบให้ชลประทานจังหวัดสุโขทัยนะครับปัจจุบันก็มีที่ทำการแล้วนะครับ มีอาคารอเนกประสงค์มีโรงเก็บพัสดุมีโรงจอดรถยนต์ มีบ้านพักข้าราชการระดับ ห้าหก ครับอยู่หนึ่งหลังบ้านพักข้าราชการ ระดับ หนึ่งสองซึ่งเป็นบ้านแฝดอยู่อีกสองหลังก็คืออยู่ได้ สี่ครอบครัวนะครับ แล้วก็บ้านพักคนงาน แปดครอบครัวอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ ครับและในขณะนี้เราก็กำลังเตรียมการที่จะก่อสร้างถนนแล้วก็รางระบายน้ำนะครับ ครับเราก็จะ เริ่มทยอยเข้ามาปฏิบัติงานที่นี่นะครับเป็นบางส่วน นะครับในเร็วๆนี้ครับผม